สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลปิกกี้นะคะ มิตซูสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะพามาชม Athlete นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูระหว่างตัวตกแต่งกับไม่ตกแต่งนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปรับชมนะคะว่าแต่งแบบไหนและไม่แต่งแบบไหนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เป็นสีส้ม เป็น Athlete นะคะ ขับสี่นะคะ ที่ใครๆก็ถามหามา ก็เดี๋ยวพี่จะมารีวิวชุดแต่งนะคะ ว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ระหว่างตกแต่งกับไม่ตกแต่งมันมีการแตกต่างยังไงนะคะ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านะคะ เป็นฝากระโปรงนะคะ เป็นสกู๊ปสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะกับสีส้ม งานนี้คือเป็นงานฝากระโปรงที่เราตกแต่งเพิ่มเติมให้กับรถคันนี้นะคะ จะดูหล่อดูเท่นะคะ ติดตัวหนังสือมิตซูบิชิด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นมิตซูบิชิสีแดงนะคะ หรือว่าลูกค้าถ้าไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนได้ว่าเป็นสีดำหรือจะเป็นสีโครเมียมก็ได้ค่ะ กระจังหน้าของตัว Athlete ตัวของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่อยู่แล้ว เป็นคอนเซปต์หน้าใหม่ของเขาเลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็นงานเหล็กของตัว Hamer นะคะ งานนี้จะเป็นงานเหล็กแท้กันชนแท้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นของยี่ห้อ Hamer เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าขับอยู่ดีแล้วไปเสยตูดด้านข้างหลังเขานะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ก็ช่วยกันกระแทกได้เหมือนกันนะคะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ในส่วนของ Athlete นะคะ แล้วก็ส่วนไฟตรงนี้จากเดิมของเขาจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะสำหรับอ่าเป็นสีดำอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ แล้วก็ได้ใส่คิ้วตรงนี้นะคะ เพิ่มให้ตรงไฟ daylight ให้ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ Athlete นะคะ ถ้าเป็นตัวที่ตกแต่งมาจากโรงงานแล้ว ตัวนี้เขาจะมีซุ้มล้อมาให้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ติดเพิ่มเติม อันนี้คือมันติดมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กรุ่นนี้นะคะ ก็เราได้มีการใส่แม็กให้ใหม่แต่ใช้ยางเดิมนะคะ ที่มาจากโรงงาน แต่ว่าลูกค้าก็เปลี่ยนแม็กได้นะคะ ในส่วนของหูกระจกช้างนะคะ ด้านข้างทั้งสองฝั่ง Athlete ของเขาอะคอนเซปต์เขาเป็นสีดำมาให้อยู่แล้วนะคะ ส่วนของราวหลังคานะคะ ทั้งคู่สองรุ่นนี้ก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรก็คือว่าติดมาจากโรงงานให้นะคะ ส่วนเบ้ามือของเจ้าตัว Athlete อันนี้ปิกได้ใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ก็เป็นเบ้ามือดำแบบลายปีกนกนะคะ แต่ว่าคันนู้นไม่ได้ใส่มาให้เนาะส่วนกันศาสตร์ด้านข้างนะคะ ก็เป็นกันศาสตร์งานแท้นะคะอ่านี่ก็ติดเพิ่มเติมให้อ่าในส่วนกราบด้านข้างตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นของตัว Athlete เองนะคะ จะไม่มีแต่อันนี้ปิกได้ใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ด้านข้างให้ดูสวยและมีมิติมากกว่าเดิมค่ะ ส่วนงานเหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นของ Hamer เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เหล็กแท้เป็นบันไดแท้ใช้งานได้จริงรองรับน้ำหนักได้ถึงร้อยโลเลยนะคะสำหรับตัวนี้ขึ้นได้เลยนะคะ เพราะว่าเขายึดติดกับน็อตได้ดีและแข็งแรงมากๆค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เจ้าตัว Athlete อะค่ะ ก็คือ roll bar ค่ะ อันนี้ roll bar งานแท้ของมิซูเลยนะคะ ติดมาจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้ ติดข้อฝาท้ายกระบะด้านหลังนะคะ เราได้ใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ก็มีความสวยและโดดเด่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนข้อไฟด้านท้ายเราก็ใส่เพิ่มเติมให้นะคะสำหรับสองรุ่นนี้ไม่มีนะคะ เราติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นตาโลโก้มิตซูบิชิแล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ในส่วนของกันชนด้านหลังอะค่ะ อันนี้เราเปลี่ยนให้เป็นของยี่ห้อ Hamer นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นงานแท้ทั้ง Hamer เลยนะคะ ส่วนอันนี้เราถอดออกแล้วเราก็คืนของเดิมให้กับลูกค้าค่ะ ในส่วนของภายในเจ้าตัว Athlete คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าอันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนังแบบไฟฟ้านะคะอ่าตรงนี้ของเขาหน้าจอก็เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีระบบแอร์ตรงกลางให้ มีกระจกตัดแสงมาให้นะคะ แล้วก็หัวเกียร์แบบใหม่ แล้วก็จะมีโหมดในการขับขี่นะคะ ขับสี่ขับสองจะอยู่ตรงโหมดตรงกลางเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะการรีวิวเจ้าตัว Athlete ทั้ง สอง แบบนะคะ แบบแต่งและก็ไม่แต่งนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจที่อยากจะมาออกรถ หรือจะมาทดลองขับที่โชว์รูมมิตซูบิชิสาขาสุนทรมอเตอร์ศรีนครินทร์ของเรานะคะ เรามีรถ Athlete นะคะ ให้รีวิวเลยนะคะ มีทั้งหมด สี่ สีค่ะ จะมีสีส้ม สีเทาดำสีดำและก็สีขาวมุกค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากจะมาลองทดลองขับนะคะ เราเชิญทดลองขับได้ที่โชว์รูมมิตซูบิชิสุนทรมอเตอร์เลยค่ะ หรืออยากได้ใบเสนอราคาสอบถามแคมเปญนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ติดต่อปิกกี้นะคะ พี ไอ ซี เค ห้า สาม สาม ห้า นะคะ แล้วไงฝากกันช่วยกดติดตามช่อง Sale Pick กี้มิซูด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.